สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic นี่เลยนี่เลย เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่มีชื่อว่าไดฟุกุมัทฉะถั่วแดงครีมสด เป็นการประกอบที่บอกเลยว่าญี่ปุ่นสุดๆนะคะ ใครที่อยากทำเมนูนี้นะคะ ปุ้มบอกเลยว่าไม่ต้องมีเตาอบก็ทำได้ อันนี้เป็นสูตรอัปเดต ซึ่งบอกเลยว่าแป้งนุ่มกว่าเดิม ข้ามคืนแป้งยังนุ่มอยู่ แต่อันนี้ปุ้มทำมาตั้งแต่วันพุธที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านานขนาดนั้นแป้งจะไม่นุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าประมาณ 1-2 วัน แป้งสูตรนี้ยังนุ่มอยู่ คนที่จะทำไดฟุกุนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียม เราไม่ใช้เตาอบ แต่ว่าสิ่งที่ต้องใช้นะคะพี่คือกระทะนะคะ เราต้องกวนแป้งบนกระทะ โอเค ทุกคนพร้อมนะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยละกัน สิ่งที่ต้องเตรียมแป้งค่ะ แป้งที่เราจะใช้แป้งข้าวเหนียว ยี่ห้ออะไรได้หมด 180 กรัม ถัดมาแป้งข้าวโพด 25 กรัม ถัดมานะ จะเป็นนมจืด 300 กรัม ใช้เป็นนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ ถัดมานะคะจะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายเบเกอรี่ก็ได้ หรือว่าน้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้ 50 กรัม ถัดมานะคะจะเป็นเนยค่ะ เนยจืด ครั้งนี้เราใช้เนยนะ สูตรก่อนหน้านี้เราใช้น้ำมัน เนยนะคะจะใช้อยู่ที่ 60 กรัม ถัดมาการที่สีจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เราก็ต้องใช้เป็นผงมัทฉะ ผงมัทฉะใช้อยู่ที่ประมาณ 15 กรัม อีกนิดนึงนะคะ คือปุ้มเนี่ยจะใช้ไส้ถั่วแดงสำเร็จ ซึ่งตัวนี้ปุ้มได้มาใหม่นะคะ เป็นไส้ถั่วแดงที่ปุ้มได้จากบริษัทที่เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรง แล้วที่สำคัญคือมีอย.มีฮาลาลเรียบร้อย แล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยมาก คือเนื้อของเขานะคะ เป็นถั่วแดงยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยอะคล้ายๆกับเวลาที่พี่ไปทานร้านแนวแบบเคียวโรเอ็นอะที่เขาจะมีไส้ถั่วแดงวางไว้บนแยมโรหรือว่าแบบในน้ำชาน้ำมัทฉะ คืออร่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เดี๋ยวยังไงรอติดตามในไลฟ์นะ ทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนของการทำ อันดับแรกเลยพี่ๆใช้แค่กระทะ เปิดไฟรอไว้ได้เลย อันดับแรกนะให้พี่นะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียว อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในกระทะได้เลย ถัดมานะคะ แป้งข้าวโพด 25 กรัม แป้งข้าวเหนียว 180 กรัม ใส่ลงไปในกระทะได้เลย ถัดมาน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย 50 กรัม ใส่ลงไปได้เลย ก่อนถัดมานิดนึงเราคนส่วนของแห้งนิดนึงแล้วกัน เราจะใช้เป็นไฟนะคะ เดี๋ยวตอนเราใส่นมเราจะใช้เป็นไฟแบบไฟแรงเลยนะ ทีนี้เราจะใส่ส่วนของนม นมจืด 300 กรัม ให้พี่ๆใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดนี้เลยเหรอหมอปุ้ม ถูกต้อง เราจะคนให้ละลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆคนพี่ๆ เดี๋ยวตัวแป้งเนี่ยมันจะค่อยๆข้นหนืดขึ้นตามความร้อน ตอนนี้เปิดเตาแล้วนะคะ สิ่งที่ยังไม่ใส่ลงไปมีอะไรบ้าง เนยยังไม่ใส่กับผงมัทฉะยังไม่ใส่นะคะ นี่ให้พี่เปิดไฟใช้ไฟไหน ใช้ไฟกลาง ไฟกลางค่อนแรงได้เลย ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการกวนแป้งนะคะ เมื่อกี้คือจากน้ำเหลวๆกับแป้ง ตอนนี้แป้งเริ่มเซตตัวแล้ว เนี่ยจะเห็นว่าแป้งเนี่ยเขาจะค่อยๆจับตัวเป็นก้อน ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆกวนแป้งค่ะ อันนี้แป้งที่เมื่อกี้เราค่อยๆกวนนะคะพี่ๆ ตอนนี้แป้งมันจะเริ่มเป็นก้อนได้แบบนี้แล้ว คือค่อยๆกวนไปจนแป้งเนี่ยจับเป็นก้อน แล้วมันจะขาวๆเนียนๆแบบนี้คือโอเค แป้งสุกเรียบร้อย นี่คือแป้งไดฟุกุ พอเราได้แป้งที่กำลังร้อนๆแบบนี้นะ จังหวะเนี้ยให้พี่เอาเนยเข้ามาค่อยๆนวดนะคะ จุดนี้คือหยุดรออะไรไม่ได้เลยจริง เพราะว่าตอนที่แป้งกำลังร้อนเนี่ยให้เอาเนยเข้ามานวดค่ะ เราใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้องก็ได้ ค่อยๆนวดกับแป้ง จุดนี้เนี่ยการที่เราใช้เนยนวดนะคะ มันจะทำให้แป้งไดฟุกุของเราเนี่ยมีความเหนียวนุ่ม จุดนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่นวดตอนร้อน ตัวเนยเขาจะไม่ซึมเข้ามาในแป้ง ใครเพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้ปุ้มอยู่ในกระบวนการนวดแป้งกับเนย อันนี้คือเนยนะคะ เนยใช้เป็นเนยอุณหภูมิห้อง ใช้อุณหภูมิห้องนะคะ หรือใครถ้ารีบใช้เนยเย็นก็ได้นะ สัดส่วนเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ 60 กรัม แล้วให้นวดแป้งไดฟุกุกับเนยตอนที่แป้งร้อนค่ะ มันจะเป็นแป้งแบบอุ่นๆนะพี่ มันจะไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะคะ เนยทยอยหรือคะ ใช่เนยทยอยก็ได้นะคะ แป้งเนี่ยจะค่อยๆดูดเนย ให้ทุกคนค่อยๆนวด แล้วนวดจนถึงแค่ไหนล่ะหมอปุ้ม แป้งไดฟุกุมันถึงจะเรียกว่าพอดี ให้พี่นวดนะคะ จนมันไม่ฉ่ำเนยอะค่ะ จนเหมือนแบบว่าแป้งเนี่ยมันดูดน้ำมันเนยไปจนเข้าเนื้อ ตอนนี้แป้งก็จะไม่ร้อนแล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะ แป้งเนี่ยได้แล้ว ให้ดูว่ายืดนุ่มหนืดมาก พอแป้งที่เราได้แบบนี้แล้ว ให้พี่ลองชั่งดูก่อนว่าแป้งตัวนี้หนักเท่าไหร่ เพราะว่าในกรณีบางคนที่อยากจะทำหลายสี สมมุติพี่ไม่ได้อยากทำแต่สีชาเขียวมัทฉะค่ะหมอปุ้ม พี่อยากทำเป็นช็อกโกแลตบ้าง พี่อยากทำเป็นสีขาวบ้าง ถ้าพี่อยากแบ่งสีนะ พี่ต้องแบ่งตอนขั้นตอนนี้เลย แป้งตอนนี้นะคะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 560 กรัม ปกติอะถ้าปุ้มทำ3สีเนี่ยปุ้มก็จะแบ่งหาร 3 ถ้าหาร 3 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 185 กรัม เราจะแบ่งแป้งถ้าอยากทำ3สีแบ่งหาร 3 ถ้าอยากทำ2สีแบ่งหาร 2 560อะแป้งทั้งหมด ถ้าเราหาร 3 มันจะอยู่ที่ประมาณ 185 แล้วแป้งที่เหลือเราหมอปุ้มทำยังไง แป้งที่เหลือให้พี่เอามาแรปการทำไดฟุกุเนี่ยต้องแรประหว่างที่ทำด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยแป้งเขาจะแห้ง ไดฟุกุถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งไม่หมดนะคะ สามารถที่จะแรปเก็บเข้าตู้เย็น ถ้าไว้ช่องธรรมดานะคะ เก็บได้ 1-2 วัน ถ้าไว้ช่องแช่แข็งอะช่องฟรีซเก็บได้ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเวลาเอามาใช้ทำยังไงให้คลายเย็น ให้นำมาตั้งบนกระทะแล้วผัดอีกรอบ หรือเวฟไมโครเวฟก็ได้ ทีนี้เนี่ยพอปุ้มได้ปุ้มจะเก็บแป้งที่เหลือไว้ก่อนเนาะแล้วก็เก็บเอาไว้ ทีนี้นะคะ ไปกันต่อ พอเราได้แป้งแบ่งส่วนหนึ่งมาแล้ว ปุ้มแบ่งแป้งมาส่วนหนึ่ง ปุ้มจะนำมาผสมกับมัทฉะ ในมัทฉะสูตรนี้นะคะ ใช้อยู่ที่ 15 กรัม 15 กรัมเนี่ยคือการผสมกับแป้งทั้งหมด แต่ถ้าปุ้มหาร 3 ปุ้มหารแป้ง 3 เนาะ เพราะว่าปุ้มจะแบ่งทำ3สีอย่างเงี้ยสมมุตินะคะ จริงๆปุ้มจะทำสีเดียวแหละ แต่ว่าอยากให้พี่ไม่ต้องรอว่าแบบกว่าจะผสมให้มันเข้ากันมานานไง ก็ให้พี่เนี่ยหารมัทฉะตาม สมมุติถ้าพี่ต้องการทั้งหมดเลยเป็นมัทฉะหมดเลย พี่ใช้มัทฉะ 15 กรัม แต่ถ้าพี่ต้องการหาร 3 เดี๋ยวเอาสีอื่นไปทำเป็นช็อกโกแลต เอาไปทำเป็นสีขาว พี่ก็ใส่มัทฉะหาร 3 ประมาณ 5 กรัม แล้วเราก็ผสมเลยค่ะ ผสมอย่างนี้เลยเหรอปุ้ม ถูก ผสมแบบนี้เลย ถ้าใครจะทำแป้งให้เป็นโกโก้ พี่ก็นำผงโกโก้มาใส่ ถ้าใครจะทำเป็นสีอื่น พี่ก็ใส่สีผสมอาหารเข้าไป นี่ใส่ไป 5 กรัมค่ะ ทุกคน สีสวยมาก เรานวดได้แล้วเห็นไหมคะ นี่คือแป้งไดฟุกุมัทฉะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราจะเอามาปั้นเนาะ เราอย่าพึ่ง เรายังไม่ได้ปั้นใช่ไหม เราต้องแรปก่อน ทีนี้เนี่ยเราจะยังไม่ปั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าในสูตรนี้ไส้จะเป็นถั่วแดงครีมสด เพราะฉะนั้นต้องทำครีมสดก่อน ครีมสดทำยังไง ง่ายๆเลย แค่เอาวิปปิ้งครีมนะคะ มาตีค่ะ เราจะทำครีมสดโดยที่ใช้วิปเย็น วิปเดลี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เดี๋ยวปุ้มเอาวิปก่อน เพราะว่าวิปต้องอยู่ในตู้เย็น เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ใส่ประมาณ100 กรัม แต่จริงๆเนี่ยปุ้มก็กะเอา ทีนี้ตีวิปเลยค่ะ ตีความเร็วกลางหรือความเร็วสูง ให้วิปเนี่ยตั้งยอดแข็ง เราจะทำวิปสดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นกัน เดี๋ยวอธิบายของการปั้นเนาะในไส้นี้นะคะ จะมีการผสมส่วนของไส้2ไส้ข้างในคือวิปปิ้งครีมสดบวกกับถั่วแดงกวน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตีวิปให้เป็นยอดแข็งเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันห่อยาก นี่ใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่ายอดต้องแข็ง ก็คือตีจนเป็นแบบ ตีจนไม่ไหลเลยอะ เป็นแบบนี้เลย นี่คือครีมสด ทีนี้นะคะ ให้พี่หาถุงบีบมาแล้วก็ใส่วิปลงไป เดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายมาก แล้วปุ้มบอกเลยว่า คือถ้าทำขายขายได้ราคามากจริงๆ คือมันเป็นขนมที่ดูมีมูลค่า ดูแบบสวยแพงอะแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยมาก นี่ค่ะ เราจะเตรียมใส่วิปเอาไว้เนาะ ใส่ถุงเอาไว้แบบนี้ ทีนี้นะคะพอเราได้วิปครีมและเราจะมาประกอบกัน เวลาที่เราจะประกอบนะคะพี่ๆ เราจะใช้แพคเกจจิ้งนะที่ปุ้มแนะนำเนาะ คือพี่อาจจะหากระทง 3219 แล้วปุ้มจะใช้เป็นถาดทอง W6 เราจะใส่แพ็กเกจไว้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าทำขายก็คือลักษณะประมาณนี้ แบบนี้ เราจะมาห่อกันว่าห่อยังไง เวลาที่เราแบ่งแป้งเนาะ เราจะแบ่งแป้ง 35 กรัมต่อลูก แล้วก็ไส้ถั่วแดงเนี่ยประมาณ 12 กรัม แล้วครีมสดกะเอา ทีนี้ปุ้มจะทำให้ดูก่อนเนาะ แบ่งแป้งก่อน 35 กรัม แบ่งแป้งก่อน 35 กรัม แป้งสวยมากให้ดูเลย ถ้าไม่ใช้แป้งให้พี่ห่อไว้ก่อนนะ ทีนี้เราจะใช้ไม้นวดนิดหนึ่ง เราจะรีดค่ะ เราจะรีดให้เป็นกลมๆหน่อย ก็คือเหมือนแผ่แป้งนั่นเอง ไม่ต้องกลมมากก็ได้ แผ่แป้ง แป้งเขาจะยืดมากเลย แล้วก็หาถ้วยจีบเบอร์ 3219 พี่อาจจะต้องใช้แป้งเนี่ยโรยบริเวณถ้วยจีบนิดนึงเพื่อกันติด ใช้เป็นแป้งแบบแป้งนวลนะคะ แป้งนวลในที่นี้เนี่ยคือแป้งที่นำไปผัดบนกระทะแล้ว แต่อันนี้ปุ้มไม่ได้ผัดนะ ปุ้มแนะนำว่าให้พี่เอาไปผัดด้วยนะ <laughs> พอดีอันนี้แบบรีบนะคะ อันนี้ค่ะ เราจะเอาแป้งเนี่ยมาโรย ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้ แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวโพดได้หมด ทีนี้นะคะ เราจะวางแบบนี้ค่ะ วางลงไปบนกระทง 3219 วางแบบหย่อนๆ ไม่ต้องวางแบบว่าให้มันลงไปหมดก็ได้นะคะ วางเป็นหย่อนๆแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยให้พี่ใส่วิปครีม ครีมสดของเรานั่นเอง นี่ ใส่ให้กะเอานะคะ เอาให้แบบดูพอดีอะแล้วก็เราจะใช้เป็นไส้ถั่วแดงกวนตัวนี้ ไส้ถั่วแดงกวนเนี่ย ปุ้มจะใช้อยู่ที่ประมาณ 12 กรัม ปุ้มก็ขอดึงมาจากถุงให้เห็นเลยละกัน เราจะวางไส้ถั่วแดงเข้าไป อาจจะแบนๆหน่อยนะคะ แบนๆหน่อย ทีนี้นะคะ ให้พี่ค่อยๆหยิบปิดแป้งเข้าหากัน โดยที่ไม่ต้องกลัวว่า โอ๊ย มันจะมาเป็นตุ่มตรงนี้ล่ะ ไม่เป็นไร ตัดได้ แล้วพี่ก็เอากรรไกรตัดเลย ส่วนที่เกิน แล้วหยิบออกแบบนี้ แล้วยังไงต่อ มาวางบนกระทง 3219 แป้งที่ติดแนะนำว่าปัดก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวปุ้มจะใช้มัทฉะโรยอยู่แล้ว แนะนำปัดนิดนึง ปัดคร่าวๆก่อนนะ แต่ยังไงเราก็จะโรยมัทฉะอยู่แล้วค่ะ แล้วนำมาใส่ถาด W6 นี่สวยงาม เดี๋ยวขอโรยมัทฉะก่อนนะ ถอถุง 240 คืออะไร ถั่วแดงกวนค่ะ การันตีความปังเลยอะจริงๆ ถั่วแดงกวนสูตรเนี้ย คือเจแปนนะคะ บอกเลยว่าเหมือนไปนั่งกินอยู่ที่ฟูจิ จริงๆ อร่อยมาก นี่ค่ะ ถ้ามีแป้งแล้วเราสุดท้ายเราโรยมัทฉะก็คือสวยเลย น่าทานเลย นี่คือไดฟุกุมัทฉะครีมสด นี่ น่ากินมากจริง การันตีไปลองทำแป้งนุ่มมาก ให้ดูกดแล้วแบบนุ่มมากอ่ะ โอ้โห ใครที่อยากทานต้องรีบลองแล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ